บ่มีกังมีเกิ่งดอก มื้อนี้วันอาทิตย์มันสลอมาเองซื่อๆ นี่ล่ะ เอาไปเท่าไหร่แล้วก็จบ ไม่ต้องพูดมาก ดีกว่าไม่ได้
มีรายงานด่วนแจ้งว่ามีผู้ประกอบการรถแบคโฮรายย่อย รับจ้างขุดสระขุดบ่อในจังหวัดเลย เข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์กับสื่อมวลชน ว่าถูกกลุ่มชายสามคน อ้างเป็นตำรวจศูนย์ปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตระเวนข่มขู่รีดเงินรายละ 20,000 ถึง 100,000 บาท นอกจากขู่เรียกเก็บเงินหน้างานแล้ว ยังขอเก็บเป็นรายเดือนอีก สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการรถแบคโฮรับจ้างในหลายจังหวัด ในแถบภาคอีสาน ทั้งอุดรธานี ขอนแก่น หนองบัวลำภู เลย ต่างถูกแก๊งตำรวจกลุ่มนี้ตระเวนรีดไถข่มขู่ อ้างเป็นคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กูเอิ้นอ้ายพอแฮงแล้ว มึงว่ากูมามึง กูก็เอิ้นกูมึงคือกัน เอาไปให้มันแล้ว แล้วก็จบ แล้วก็ไป อย่าเยอะ
นางวรรณภาบอกว่า เธอกับสามีมีรายได้เลี้ยงครอบครัว จากการลงทุนซื้อรถแบคโฮมารับจ้างขุดสระ ขุดบ่อทั่วไป ถูกแก๊งตำรวจสามนาย เข้าไปรีดไถขณะไปรับจ้างขุดสระในพื้นที่ที่มีโฉนด ขออนุญาต และจ่ายภาษีอย่างถูกต้อง ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบทุกอย่าง แต่ถูกตำรวจแก๊งนี้มาข่มขู่ ตอนแรกสามีตกใจและไม่อยากมีปัญหา จึงยอมจ่ายไป 15,000 บาท แต่ไม่จบ อีก 2 วันย้อนกลับมาอีก คราวนี้ขอเงินเป็นแสนบาท ตนเลยคิดว่าทำมาหากินถูกต้อง ไม่น่าทำอะไรผิดกฎหมาย แต่เขาอ้างว่าผิด พ.ร.บ. ความสะอาด จึงบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นไปเสียค่าปรับที่โรงพัก ให้ตำรวจเป็นพยาน ตนก็ไปรอ แต่คนพวกนี้หายไป หลังจากนั้นก็ถูกข่มขู่ว่าจะตามจับ ตามดัก ไม่ให้ทำงาน จะสร้างความเดือดร้อนให้หนัก ตนจึงมาคิดว่าถ้ามีตำรวจประเภทนี้อยู่ในสังคม สักวันหนึ่งคนที่ประกอบอาชีพสุจริต หาเช้ากินค่ำคงทนไม่ไหว ต้องไปเป็นโจรปล้นจี้กันดีกว่า อยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบการทำงานของคนพวกนี้ด้วยด่วน
เว้าง่ายแล้ว เว้าอ่อนแล้ว อีหยังสิมา 5 ล้าน 10 ล้าน บ่แม่นเข้าใจผิด พี่ฟ้าวเอาเงินแล้วพี่ก็ฟ้าวไป จบ บ่ต้องมาออปชั่นเยอะ แล้วก็ไม่ต้องมาขู่หนู มึงมากลัวอะไร เจ้าของที่เขาก็บอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่โฉนดนี่เด้อจ้า บ้านหนองผือเด้อจ้านี่ บ้านหนูแท้ๆ บ้านเกิดหนูแท้ๆ นี่ บ่เซาดอก มา 5 ล้าน 10 ล้าน สแต็กอีหยัง อุตส่าห์ยอมง่ายๆ แล้ว 3,000 บ่เอา 5,000 บ่เอา บ่ต้องเอาจักบาท มันกูยอมง่ายๆเหรอ กูบ่ เอาอะไรก็เอา เอารีบมา หนูจะเคลียร์ให้ ลีลาอยู่ได้ 5 ล้าน 10 ล้านอะไร
ใครพูด
ใครพูดล่ะ ดูค่ะ ป้ายทะเบียน
แล้วป้ายทะเบียนไปถ่ายทำไมอ่ะ ไปถ่ายทำไม
ก็ถ่ายสิพี่ พี่ก็มาขู่หนูเหมือนกันอ่ะ พี่ก็คุยมาสิ
ไม่ได้พูดอะไรเลย พี่พูดดีๆ
เท่าไหร่พี่ก็จ่าย พี่ก็บอกหนูมาเท่าไหร่
ได้ยินค่ะ 5 ล้าน 10 ล้าน ได้ยิน
ได้ยินหมดทุกคน 5 ล้าน 10 ล้าน หนูบันทึกเสียงไว้ด้วย 5 ล้านเอาไปเลยนี่ เจ้าเอาไปเลย 5 ล้านนี่ ข่อยบ่เสียดายเพราะแปะ
ไปถ่ายภาพทำไม ไปถ่ายทำไม